สวัสดีครับ Good afternoon from Amsterdam วันนี้ โอ้ โทษทีไม่ได้อยู่ Amsterdam วันนี้มาอีกเมืองหนึ่งนะครับ เป็นที่ตั้งของร้านใหม่ของ pad thai ตอนนี้กำลังทำอยู่ ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาว่าเรามีร้านที่กำลังจะเปิดที่ ห้างสรรพสินค้า Westfield Mall ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับรกรุงหน่อยรกรุงรังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรากำลังเตรียมการ อันนี้เป็น ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องน้ำของพนักงาน แล้วก็เป็นที่เตรียมเก็บของต่างด้านบนนี่นะครับนู่นข้างบน เราจะเป็น storage area เป็นที่เก็บของมีบันไดปีนขึ้นไป แล้วก็มีแล้วจะมีระบบไฮดรอลิกเอาของส่งบางล่าง ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นครัวนะครับ เป็นครัวเราเล็กๆครับ ก็จะมีเริ่มจากตรงนี้ก็จะมี สลัดบาร์แล้วก็มีเทปันยากิแล้วก็สลัดบาร์และด้านนี้ก็จะเป็นลายของการ preparation แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นทอดต้มนึ่งทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ บริเวณที่สั่งอาหารก็ จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็จะมีสกรีนให้ลูกค้าเห็นเมนู ลูกค้าก็เดินสั่งอาหารด้านนู้นแล้วก็นั่ง ที่นั่งก็มองไปข้างหน้าได้นะครับโอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาเดินสำรวจรอบๆ จริงๆเราคิดว่าจะเปิดร้านนี้ประมาณวันที่ 1 กรกฎานะครับ คือผมกลับมาผมไปเมืองไทยวันที่ 1 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะไปเจอไม่รู้จะได้เจอไหมถ้าเขากักตัวมากๆอาจจะไม่ได้ <laughs> ก็จะไปเมืองไทยวันที่ 1 พฤษภาคมนี้แล้วก็คงจะเดินทาง กลับมานะครับประมาณวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ ก็มาเปิดร้านนี้พอดี ข้างๆเรานี่ก็เป็น Eat Theater นะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ Confusion นะครับ Fusion Restaurant นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารพิซซ่านะครับ Napolitana นะครับ เป็นอิตาเลียนนะครับ แล้วก็มี ทัตสุนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น โอ้โห ส่วนด้านนี้ ก็เป็นทางเดินไป shopping mall ซื้อของ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกร้านหนึ่งเป็น breakfast lunch นะครับ แล้วก็มีสเต็กด้วย นะครับ ก็จะออกแนวๆแบบนี้นะครับในแนวซ้ายมือ นะฮะ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ มีฝั่งนู้นอีกนะครับ เป็นวากามาม่านะครับ แล้วก็ ด้านฝั่งนู้นตรงนี้ที่เรามองเห็นนี้เป็น public area คนสามารถนั่งทานอาหารได้ แล้วก็นั่งเล่นนั่งอะไร ซื้ออาหารมานั่งทานนี้ก็ได้นะครับ ด้านนู้นเป็นบันไดเลื่อนเดินลงไปก็จะเป็นพวก retail นะครับ มีเสื้อผ้าแบรนด์เนมต่างๆขายนะครับ ตัวนี้มีรถ tram นะครับ number 19 เบอร์ 19 นะครับ มาถึงที่นี่เลย ถ้าเดินทางจากเยอรมันก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 40 นาทีก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็จากกรุงเฮกมาที่นี่ประมาณ 10 นาที นั่งรถไฟนั่ง tram นะครับ รถรางก็ประมาณ 10 นาที จากที่นี่ ไป Amsterdam ก็ประมาณ 45 นาที นะครับ บริเวณนี้ก็เป็น development area ใหม่นะครับที่ กำลัง opening เลย แล้วก็เรากำลัง happening ด้วย นะครับ ส่วนด้านหลังผม ด้านขวามือผมก็จะเป็น มันฝรั่งทอดนะครับ แล้วก็ จะมีนี่ โรงภาพยนตร์เห็นไหมฮะโรงภาพยนตร์แล้วก็จะมี game stage ด้วยนะครับมีที่เล่นเกมนะฮะ ร้านเราก็อยู่มุมด้านนู้นนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับรอเวลาที่หนึ่งนี่เขามีที่ drop อันนี้ด้วยนะฮะ พวก ตู้เก็บของขยะด้านนี้ตัวนี้เป็น public area คนก็มานั่งทานนั่งดื่มได้นะครับต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ขโมยไปสัก 2-3 ต้นสิ เอาไปใช้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่เปิดให้คนมาเดิน จับจ่ายใช้สอยซื้อของกันนะฮะแต่ก็ ยังไม่มากหรอกครับเพราะว่า ตอนนี้ การผ่อนคลายจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 28 เมษายนนะครับว่าการผ่อนคลายจะเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เราจะเปิดจำหน่ายอาหารสำหรับลูกค้าที่มานั่งทานข้างนอกได้หรือไม่ณตอนนี้ที่ผมกำลังทำคลิปนี้อยู่นะครับเราก็ยังอยู่ในช่วงของการกักตัวแล้วก็เคอร์ฟิวอยู่นะครับคาดว่าจะมีประกาศอีกครั้งหนึ่งของทางรัฐบาลว่าจะให้เราจำหน่ายอาหารจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้อย่างไรแบบไหนตอนนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปิดจำหน่ายหลัง 2 ทุ่มนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตจำหน่ายไม่ได้ร้านอาหารซื้อกลับบ้านอย่างเดียวซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดได้อย่างเดียวบาร์นวดผับร้านสปาช้อปปิ้งอะไรต่างๆปิดหมดอันนี้คือถ้ามานี่คือเห็นคนนี้เดินได้อย่างเดียวนะครับไม่มีการเข้าไปในร้านต้องทำการจองก่อนคือจองก็คือ จะต้องจองทำเว็บไซต์แล้วก็สั่งซื้อของแล้วก็มา pick up นะฮะไม่สามารถที่จะแบบเดินเหินตามใจชอบเข้าไปแบบ Windows Shopping หรือเข้าไปซื้อนั่นซื้อนี่ได้ตามใจชอบไม่ได้นะครับต้องจองก่อนไอ้ที่เห็นนี่คือเขาเรียกว่า only look นะครับไม่สามารถซื้อได้นะครับไม่สามารถเข้าไปจับจ่ายได้ก็สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็มีการฉีดวัคซีนมากขึ้นก็คิดว่าในเร็ววันนี้ทุกอย่างคงจะกลับมาเป็นปกติ นะครับเดี๋ยวใกล้วันจะเปิดผมจะพามาดูอีกทีนึงว่าเราเปิดแล้วเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นไรแต่ก็มีข่าวดีนะครับทาง Pad Thai Restaurant Group นะครับก็ได้รับรางวัล Thai Select Award นะครับ Thai Select Award ก็เป็นเครื่องหมายการันตีนะฮะ ในความเป็น authentic นะครับคือต้นตำรับอาหารไทยที่ใช้วัตถุดิบอาหารไทยนะครับแล้วก็บริหารจัดการทำโดยคนไทยอันนี้ก็เป็นเครื่องมือการันตีว่าอาหารไทยที่เราทำเนี่ยได้รับการรับรองนะครับจาก Thai Select ก็คือของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้ช่วยกันนะครับผมคนเดียวคงทำไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวใกล้ๆวันจะเปิดนะครับประมาณสักอาทิตย์สุดท้ายของเดือน มิถุนายนนะครับผมจะพามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูว่า หลังจากที่ เราได้ทำนะฮะได้ทำการเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะเราจะมีวิธีการรับมือกับ New Normal ของการรับประทานอาหารเราจะดูซิว่าคนจะให้ผลการตอบรับ ดีมากน้อยแค่ไหนหลังจากโรคระบาดผ่านไปก็ ช่วยกันดูนะครับว่ามีอย่างไรโอ้ผมมีตัวหนึ่งโชว์ให้ดูด้วยนี่มาดูนี่ Fish and Chips เป็นร้านขายมันฝรั่งทอดนะครับกับปลาทอดนะ Fish and Chips นี่เขามี น้อง แฟนใหม่ของผมนะครับ ชื่อน้องบลู สีน้ำเงินน่า I love you น่ารักเนาะเขาจะมีเมนูให้ดูด้วยตอนนี้ เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวเมนูก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขาย fish and chips แน่ น่ากินนะครับ I love you very cute นี่คือแฟนใหม่ของผมนะครับ ก็ถือโอกาสเปิดตัวแฟนใหม่เลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ร้างรามาหลายวันแต่ก็แฟนใหม่นี่ก็ไม่ค่อยสนใจเลย อาจจะเลิกกันเร็วๆนี้ <laughs> โอเคครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ กลัวได้นะครับ แต่อย่าหวาดระแวงมากกับเรื่องของโควิด -19 ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ใจต้องมั่นใจต้องนิ่ง เราผ่านมาแล้วตั้ง 13 เดือนนะครับ อีกแค่นิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ ครับ อดทนให้ถึง July August ถึงกรกฎาคมสิงหาคมนี้ใน europe ที่เราคาดว่าจะกลับมาเป็นปกติ ประเทศที่นำร่องไปก่อนก็คือสหราชอาณาจักรก็ดูเขาเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการรับมือ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูที่นี่ตอนที่เราเปิดแล้วนะครับ สวัสดีครับ